สวัสดีครับท่านผู้ชมเย้ กลับมาพบกับผมอีกครั้ง Make Rich WM วันนี้เรามานี่แปลกไหม
หน้าเปียกหมดสม
เหรอ เราจะไปปลูกไผ่ณที่ ตอนนี้ผมมาอยู่ เขยสารคามนะครับตอนนี้มาอยู่บอระบือ ตอนนี้อยู่บอระบือ
อันนี้เรือ
จังหวัดมหาสารคาม โอเคตอนนี้เราจะไปทำ คือต้อง ถาม ก็คือตอนนี้เนี่ยผมต้อง ขอเดี๋ยวนะนี่ดีกว่า นี่ พระอาทิตย์กำลังจะ
อาบน้ำคลอง
พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วแล้วก็ คือ ช่วงนี้เนี่ย ผม อาจจะยังไม่ค่อยได้ลงอัพคลิปลงสักเท่าไหร่นะครับเนื่องด้วยพอเราย้ายมานี่ นะนู่นนะตรงเกาะแถวๆนู้น นะข้างหลังนู่นนะครับที่มีต้นไม้อยู่นั่นนะฮะก็คือตอนนั้นไปเทียงนาตอนนี้ผมมาอยู่เทียงนากักตัวด้วยตามนโยบายของหมู่บ้านเขา ของหมู่บ้านนะครับก็คือเราจะมากักตัวอยู่นี่14 วัน คิดว่าเราคงจะอยู่ที่นี่ตลอด จนกว่าจะกลับกรุงเทพนะครับเพราะว่ามันสงบดีครับ ชอบและติดใจบรรยากาศ ก็เลย ที่เถียงนาเนี่ย สัญญาณมันไม่ค่อยดีครับ มันก็เลยจะอัปโหลด แล้วก็สัญญาณอะไรมันอาจจะยากนิดนึง ก็เลย อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปแล้วก็คอมเมนต์อาจจะตอบช้าหน่อยต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้เรามานี่เรามาตาม คันบอก นี่เราจะมาปลูก ไผ่ซางหม่น หนออร่อยแล้วก็ลำต้นสวยใช้งานได้ก็เลยจะมาปลูกไว้ แป๊บนึงนะครับ
โทรศัพท์ระวังโทรศัพท์
ผมมีเตียงนอนด้วยเหรอ นี่กำลังเตรียม ไว้อาบน้ำ
เนี่ยมาลง
เดี๋ยวผมมาปลูกไผ่ตรงนี้ พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วนะครับ โอเค นี่ ปลูกเสร็จแล้ว อันนี้ซางหม่นต้นแรก อันนั้นต้นสอง ต้นสาม นี่ว่าไปประมาณนี้ ระยะห่าง อันนี้ก็กะเอา มันจะให้ได้ประมาณ อันนี้ต้นนี้สองต้นนั้น แล้วก็สามโน้นน่าจะประมาณ 3 เมตร โอเค มาดูพระอาทิตย์ตกพอดี นี่ โอเค ไว้พบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ